นะคะ ก็สำหรับอีเวนต์นี้นะคะ Nippon Haku นะคะก็คือเป็นอะไรที่รู้สึกดีมากเลยค่ะที่เข้าร่วมที่นี่ค่ะก็ดีใจมากเลย
ครับ ครับผมก็ ดีใจมากเลยที่อันนี้เป็นครั้งแรกเลยครับที่ได้ร่วมงานกับทาง NIPPON HAKU BANGKOK ครับก็รู้สึกว่าเป็นงานที่ ดีมากๆส่วนตัวผมชอบประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้วด้วยแล้วก็ไปญี่ปุ่นบ่อยมากไปจัด fan meet ไปจัดคอนเสิร์ตแล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็ใกล้จะไปอีกแล้วด้วยครับและนี่ก็เป็นครั้งแรกไม่ใช่ครั้งแรกสินี่เป็นครั้งที่สองที่ได้เจอ KOKORO ครับก่อนหน้านี้เราเคยเจอกันเมื่อนานมาแล้วเราเคยได้ถ่ายคอนเทนต์ร่วมกันแต่ครั้งนี้เราร่วมงานกันจริงจังครั้งแรกได้ร้องเพลงด้วยกันได้ฟังเขาร้องภาษาไทยแล้วเราก็ได้ให้ KOKORO คุงสอนภาษาญี่ปุ่นเราด้วยครับ
ตอนที่รู้ว่าจะได้ทำงานด้วยกันตกใจไหมเรารู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ก็ แบบดีใจครับดีใจที่เหมือน เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการแบบ เชื่อมสัมพันธ์และอย่างนี้ดีไหมครับเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างไทยญี่ปุ่นครับแล้วก็ได้ร่วมงานกับ KOKORO คุงด้วยคือเก่งอ่ะเก่งมากเลยครับร้องเพลงเพราะมากๆเลย
ถ่อมตัวนิดหน่อยค่ะ นุนิวก็เก่งเหมือนกันค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณ KOKORO นะคะจากการร่วมงานกับนิวเนอะแล้วได้แบบว่ามี เพลงด้วยยังไงบ้างแล้วก็ได้สอนภาษาญี่ปุ่นอะไรนิวด้วยไหม
次は KOKORO さんに対してですね、今回ですね、一緒にヌニュさんと歌って、何かですね、タイ語の曲をアップで、日本語のその教え方ですね、と何かヌニュさんの教え方とか、その感想を教えていただきたいと思います。
はい。まず僕自身2022年から、タイでの活動を始めまして、もう2年が経つんですけども、こうして日本さんとタイ語と日本語で楽曲、楽曲をさせていただけたのは本当に嬉しかったですし、ヌニュさんにはそのレコーディングの時に一緒にここどうやるのとか教えてもらったり、僕が歌わないヌニュさんのパートまで教えてもらったりして、本当にレコーディングから撮影からたくさん楽しみながら撮影をしました。
ค่ะก็คือสำหรับทาง KOKORO นะคะก็ได้เข้ามา ทำกิจกรรมนะคะโปรโมทในประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่ปี 2022 นะคะตอนนี้ก็คือเป็นระยะเวลา 2 ปีมาแล้วนะคะ ในครั้งนี้นะคะได้ร่วมร้องเพลงกับทางน้องนุนิวด้วยนะคะทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งญี่ปุ่นมีเนื้อร้องทั้งสองภาษานะคะก็มีความรู้สึกดีใจในครั้งนี้นะคะคือได้ร่วมร้องเพลงด้วยกันนะคะแล้วก็ในขณะที่มีการบันทึกเสียงเราก็อัดก็เหมือนกันนะคะบาง part ที่มันเป็นเนื้อร้องที่เขาไม่ต้องร้องค่ะแต่ว่าทางน้องนุนิวต้องร้องเนี่ยนุนิวก็ช่วยนะคะแบบว่าชี้แจงหรือว่าอธิบายให้ฟังว่าตอนนี้มีความหมายว่าอย่างไรนะคะ ทำให้สามารถร้องร่วมกันได้อย่างราบรื่นนะคะก็มีความดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้ร่วมงาน
มีแลกกันแบบสอนภาษาไทยภาษาญี่ปุ่นกันไหม
互いにですね、タイ語、日本語のその教えたり、学んでもらったりしていますでしょうか。
อืม
そうですね。
วันนั้นเราสอนวันอัดวันนั้นนะผมวันที่อัดเสียงเราผมมาสอนคำว่า เก๋มาก ให้โคโคโรคุงพูดครับ
ですね。เก๋มาก という言葉を
เก่งมาก
เก๋
教えましたね。
inner เก๋มากเออต้องทำท่ายังไงด้วย
その気持ちもですね、しながらเก๋มาก
เก๋มากเออมันท่ายังไงดีล่ะครับ <laughs> เก๋แบบ
言っていただけどんなポストがいいのかな。
เก๋มาก
指さして、
<laughs>
指さして。
เราต้องสู้หน่อย
เก่งมาก
<laughs> เก๋เออ
เก่ง
ใครมันจะคล้ายๆอีกคำหนึ่งไม่แก่ <laughs> เก๋
เก๋เก๋
เก๋เก๋
เก๋
เก๋คล้ายๆกันครับ
今日ステージ
気をつけてค่ะ
終わった降りた後にเก่งมากจริง
อ๋อคือเขารู้สึกว่าพอได้โชว์บนเวทีค่ะแล้วเดินลงมาเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเก๋มากเลย
วันนั้นโคโคโรคุงสอนคำว่าอะไรผมนะครับผมก็ลืม
で、先日、小室さんから教えてもらった日本語は何でしょうね。
ๆ厳しいって
คิบิชิเตะ
厳しいって。
แปลว่ายากใช่ไหมครับ
ยากแน่
ยากอะ
難しいっていうことですね。
難しい。
แล้ว
ใช่ค่ะ
น้องนิวลองสิ
最近の。
คิบิชิเตะยากอะประมาณนี้ครับ
<laughs>
แล้วเดี๋ยวแบบว่านิวจะมีแบบว่าไปญี่ปุ่นด้วยอยากให้ทางสอนภาษาเป็นทำอะไรเป็นพิเศษไหม
またですね、ヌニュさん、日本は行く予定もあって、
ให้เอาตัวรอดได้
日本へのその日本語をその時何を覚えたらいいでしょうか。
โอ้ โหย
間違い日本への旅行に関して。
น่าจะต้อง น่าจะต้องถามโคโคโรคุงมากกว่าครับว่าช่วงนี้คนญี่ปุ่น ที่ญี่ปุ่นมีแบบคำไหนประโยคไหนที่พอฮิตพูดกันบ้างไหม
最近ですね、日本で流行ってる言葉は何でしょう。
え
<laughs> え
ยากมาก
ยากมาก
ยาก
ยากมาก
คิบิจิเตะ
でも、流行ってるとかじゃなくて、ありがとうとか、
อ่าก็อาจจะไม่ต้องเอาเป็นคำที่แบบนิยมก็ได้ค่ะเป็นคำทั่วไปอย่างเช่นขอบคุณนะคะอาริกาโตหรือ
好きですとか、
อืมครับ
ว่าแบบชอบ
ああ、とかっていうのは言ってあげると
ที่ ค่ะก็คือพูดคำกล่าวเหล่านั้นนะคะก็คนญี่ปุ่นเหล่านั้นก็สามารถจะดีใจที่เราสามารถพูดได้เป็นภาษาญี่ปุ่น
嬉しい。
อ๋อありがとうございます
はい。
และที่สำคัญก็คือน้องนิวแบบชอบอาหารญี่ปุ่นด้วยให้ทาง KOKORO แนะนำหน่อยไหมไปถึงจะได้สั่งได้
ใช่ครับ อืม
さんもですね、和食も大好きで、
うん。
どんな和食を
จริง
した方がいいとか、おすすめの和食がありますでしょうか。
やっぱり寿司じゃないですか。
ก็น่าจะเป็นซูชิไหมคะ
ชอบไหมครับ
ซูชิชอบครับ
ชอบ
大好きです。
ชอบซูช
寿司は美味し
ิ มีอะไรอีกนะ ซูชิ
い。焼肉。
พวกยากินิคุนะคะเนื้อย่างแล้วก็ปิ้งย่าง
ยากินิคุด้วยแล้วก็ ทงคัตสึด้วย
とんかつ。
カツも好きですね。
え
เยอะแยะเลย
たくさんです。
สำเนียงน้องเป็นยังไงบ้างคะสำเนียงน้องนิว
นุนิวの日本語の発音はいかがでしょうか。
เก่งมากครับ
ได้เลย
เก่งมาก
เก่งมาก
ありがとうございます
สุดยอด
ค่ะอยากให้ฝากชวนมาแล้วก็ฝากฟังเพลงงานด้วย
最後になりますけども、この日本博のイベントにですね、参加するような、その、はい、
はい。
一緒に歌った未来へのことを私の作品に対して、最後に皆さんにお伝えください。
はい。はい。今回の、日本博というイベントは、日本の魅力すべてが詰まったイベントになってまして、日本の文化、食、観光とか、アニメとか、本当にすべてを知ることができる場所だと思いますので、ぜひ皆さんにもお越しいただきたいです。
ค่ะก็คือทางโค้ชนะคะก็ขอเรียนเชิญนะคะทุกท่านเลยนะคะมาเที่ยวนะคะชมในงานนิปปอนฮากุนะคะสำหรับปี 2024 นี้นะคะก็คือจะได้รู้จักความเสน่ห์ของประเทศญี่ปุ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัฒนธรรมนะคะอาหารการกินการท่องเที่ยวนะคะรวมถึงแอนิเมชันของประเทศญี่ปุ่นนะคะรวมไว้หมดแล้วนะคะในอีเวนต์นี้นะคะก็ขอเรียนเชิญทุกคนนะคะ
そして、แล้วก็ <laughs> そして、今回一緒に歌わせていただいた未来を描いてという楽曲も、本当にタイと日本をつなぐ、本当に夢に向かってということが込め書かれた内容にもなっていますので、これからもそういった思いを乗せて歌わせていただいたので、ぜひたくさん聴いてください。
ก็ในส่วนของผลงานเพลงนะคะวิไลเอกยายเตะนะคะที่ร่วมร้องกับนักร้องนุนิวนะคะก็อยากจะฝากให้แฟนเพลงนะคะแล้วก็ทุกท่านนะคะไปร่วมรับฟังด้วยกันนะคะเพราะว่าความหมายของเพลงค่ะเป็นความหมายที่ดีมากที่จะหมายความถึงการมุ่งหวังนะคะแล้วก็การมีความฝันสู่อนาคตที่ดีนะคะซึ่งตัวโรเองนะคะก็จะใช้ความคิดนะคะแล้วก็ใช้ความมุ่งหวัง ในการดำเนินชีวิตแล้วก็จะร้องเพลงนะคะให้ดียิ่งขึ้นค่ะเป็นความรู้สึกนะคะที่จะใช้ความหมายของเพลงในการทำงานต่อไปในอนาคตありがとうございます。
ฝาก
ございます
<laughs>
ครับผมสำหรับผมก็ ขอฝาก งาน Nippon Haku Bangkok 2024 ด้วยนะครับ งานนี้ก็เป็นงานที่เหมือนรวบรวมเอา แทบจะทุกอย่างของญี่ปุ่นเลยมาไว้ในนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องเที่ยวเรื่องอาหาร เรื่องวัฒนธรรมบ้านเขาหรือว่าเรื่องการศึกษาการสอบชิงทุนก็มีด้วยครับ ซึ่ง ผมรู้สึกว่าเป็นงานที่แบบ เข้าถึงง่ายมากๆ แล้วก็น่าสนใจมากๆด้วยสำหรับใครที่สายประเทศญี่ปุ่นนี่ต้องมาเลยครับ บอกเลยว่าถูกใจผมด้วยเหมือนกัน เพราะว่าผมก็ชอบประเทศญี่ปุ่นมากๆ แล้วก็ไปค่อนข้างบ่อยด้วย แล้วก็ แบบชื่นชอบอาหารแล้วก็การ์ตูนที่ญี่ปุ่นมากๆเลยครับ ใช่ครับ ยังไงก็ฝากงาน Nippon Haku Bangkok 2024 ด้วยนะครับ แล้วก็ขอฝากเพลงวาดฝันเวอร์ชันที่นุนิวได้ร้องร่วมกับ KOKORO ด้วยนะครับ ก็เป็นเพลงที่ความหมายดีมากๆ แล้วก็เป็นการร้องผสมผสานระหว่างภาษาไทยกับภาษาญี่ปุ่นครับ ใช่มีสลับกันร้องด้วย แล้วก็เมโลดี้เพราะมากๆ ขอฝากให้ไปฟังด้วยนะครับ
โอเคค่ะ
ได้ไหมครับ
ได้
ได้ครับ
อยาก
ลืมพูดไปหนึ่งเรื่องนะคะ
魅力って言ったんですけど、音楽ももちろんステージありますし、本日に関してはนุนิวさんのステージもありますし、僕のステージもありますし、本当に音楽を通して、ライブエンターテインメントを通して、僕たち自身もタイと日本の架け橋、これから頑張っていきたいと思います。
ก็คืออยากจะฝากนะคะความรู้สึกความประทับใจนะคะที่มีต่อการร่วมร้องเพลงนะคะกับทางน้องนุนิวนะคะในครั้งนี้นะคะแล้วก็การเข้ามาร่วมงานนะคะ NIPPON HAKU BANGKOK ของปี 2024 ครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่ามีความประทับใจนะคะแล้วก็อยากจะคือฝากนะคะว่าเราก็คือจะพยายามนะคะนำเสนอความบันเทิงนะคะให้กับทางแฟนๆทุกท่านต่อไปนะคะแล้วก็เขานะคะตัวของเขาเองเนี่ยก็คือจะถือตัวเองว่าเป็นสะพานเชื่อมต่อระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนะคะให้มีความสัมพันธ์ที่ดียิ่งขึ้นไปค่ะก็ฝากทุกคนด้วยค่ะ
โอเคค่ะ
ありがとうございます。
อ่ะถ่ายรูปนะคะ
ครับ
นะคะ
<clears throat>